โอเคครับผม ครับก็สวัสดีนะครับ จากที่ เกาะล้อหายหน้าหายตาไปนาน
ใช่ครับเนื่องจากโรคระบาดด้วย
นะ ก็วันนี้ก็เป็น one day trip นะ มาช่วงที่ดีมากเลย ฝนด้วย
ครับถ้าไปแล้วปกติก็ไม่ใช่เกาะล้อเที่ยว จะต้องมีอุปสรรคตลอด
ไป มายามไหนก็ฝนตกยามนั่น <laughs> เลย ก็วันนี้ก็จะไปพาไปรีวิวคลองมะเดื่อดีกว่า
หลังจากเคยไปพักแรมมาแล้ว
เคยไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปสุด ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่า รถจะฝ่าน้ำข้ามไปได้หรือเปล่านะครับไปดูกันดีกว่าครับผม
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาใน เส้นทาง คลองมะเดื่อแล้วนะครับฝนตกตลอดทางเลยนะครับก็พอดีไม่ได้ ถ่ายตรงปากทางเข้านะครับ เพราะว่าหลบฝนนะครับ ก็ปากทางเข้าก็ค่อนข้างง่ายนะครับ มา ก็สังเกตป้ายนะครับมีป้ายคลองมะเดื่อนะครับสังเกตง่ายนะครับหรือว่าเพื่อนๆเปิดแมปมาก็ได้นะครับปากทางเข้าก็ ค่อนข้างดีนะครับเป็นทางคอนกรีตนะครับพอขับไปเรื่อยๆนะครับจากทางเป็นคอนกรีตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางลูกรังนะครับก็จะเป็นทางแต่ไม่ได้โหดมากนะครับก็รถใหญ่รถเล็กก็สามารถขับ ผ่านมาได้นะครับแต่อย่าล้มนะครับเลอะนะครับผม <laughs> พอดีนะครับ ทางกำลังดีนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคลองมะเดื่อตอนนี้นะครับ น้ำจะเยอะน้อยขนาดไหนนะครับฝนตกด้วยนะครับไม่รู้ว่าผมจะ ได้ข้ามเส้นทางคลองหนึ่งไปได้หรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆไปลุ้นกันนะครับ เส้นทางไปคลองมะเดื่อนะครับ ก็จะมีจุดพื้นที่ จุดสำหรับ รองรับนักท่องเที่ยวนะครับก็มีจุดกางเต็นท์หลายที่นะครับก็ ลองไปเลือกดูกันนะครับเพื่อนๆว่าชอบแบบไหนนะครับสไตล์แบบไหนนะครับแต่ละที่ก็มี ความธรรมชาตินะครับ ต่างๆกันออกไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมไม่ได้ไปกางเต็นท์นะครับเลยไม่ได้รีวิวสำหรับสถานที่นะครับก็วันนี้มาแบบ one day trip นะครับก็แค่ มาดูเส้นทางคลองมะเดื่อนะครับว่าเส้นทางสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับผม ถึงนะครับคลองแรกนะครับมาถึงจนได้นะครับ จะไปต่อหรือพอซัมนี้นะครับ แต่ก็ มีคนร้องแล้วนะครับก็จะมี PCX ขี่ผ่านมาก็เราก็ดูรู้แล้วครับว่า ยังไงก็รอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า รถเราก็เป็นสไตล์ สูงนิดนึงนะครับเป็นที่เราขี่มาวันนี้ก็เป็น ADV นะครับ150นะครับ ก็ต้องลุยนะครับ ตอนแรกดูก็หวั่นๆอยู่นะครับ ว่าเราจะไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไร ต้องไปให้สุดครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะไปสุดที่คลองไหนก็ ไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ผ่านมาได้นะครับคลองแรกนะครับ ก็ยังถือว่าชิวๆนะครับ มั่นใจอยู่นะครับ ว่าคลองต่อไป น่าจะรอดนะครับ ไปรอดูลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างก็จะเป็นลูกรังเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างขับง่ายนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ธรรมชาติสองข้างทางนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เพราะว่าฝนตกด้วยนะครับ ตกปล่อยๆทั้งวันอะจนหวัดจะกินแล้วเนี่ย <laughs> ไปลุ้นดูอีกทีนะครับ ว่าคลองที่2เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับไปดูกันครับ ถึงแล้วครับคลองที่2นะครับ แต่ว่า ดูคลองนี้ก็ค่อนข้าง น้ำเชี่ยวดูพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยว เราลงไปดูกันก่อนนะครับ ว่า ปริมาณน้ำมันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพื่อความมั่นใจ <laughs> นะครับ
ฮะ ขี่เลยเหรอ ไม่ลงเดินไปดูลายก่อนเหรอ ดูก่อนดิที่เอาปลอดภัยก่อนดิ มึงพกน้ำมันเครื่องติดมาปะล่ะ ถ้ามึงพกติดมามึงก็ลุยเลย
<laughs> สรุปว่าตายครับ ไม่รอดนะครับ ดีนะมีคนมาช่วยด้วยนะครับ เกือบเอาไม่รอดเหมือนกันนะครับ รถ น้ำเข้าเครื่อง นะครับ ก็ต้อง รีบหาร้านด่วนเลยนะครับ เพื่อความหาเรื่องของช่องเรานะครับ ก็ต้อง เป็นอย่างนี้แหละครับผม ครับไปคลองหนึ่งอีกแล้วเนี่ย สภาพจิตใจตอนนี้ก็ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ต้องหาเรื่องซ่อมอีกแล้วมั้งเนี่ยรถเนี่ย ก็เป็นว่าใครที่อยากมาลุยนะครับอยากมาพังก็มาสิครับนะครับที่คลองมะเดื่อนะครับแต่ก็ต้องดูเรื่องน้ำดีๆนะครับว่าน้ำปริมาณเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่า ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับมันอันตรายนะครับก็เหมือน เคสอย่างผมเนี่ยครับไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ <laughs> สุดท้ายนั่นแหละครับก็ต้องตามน้ำนะครับ ใครที่อยากจะมานะครับคลองมะเดื่อนะครับก็อยู่ที่ตำบลสาริกานะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครนายกฝากกดติดตามช่องเกาะล้อเที่ยวด้วยนะครับผม สำหรับ one day trip นี้นะครับเดี๋ยวผมคงต้องไปหาร้านซ่อมก่อนนะครับ
เป็นไง รอดไหม
เออได้
รอดนะ
รอดอยู่
รอดอยู่นะ เนี่ย
ไหนมาเลย
ผมไม่เหลือครับนครนายก
อ๋อ
ด้วยความห้าวไง ด้วยความ
เข้าไปลึกไหม
คลองสองเนี่ยแหละ
ของที่สองเนี่ยครับ
ไปไม่รอด
ไปลงแอ่งนั้นแอ่งมันพอดีเลย
ถ้า ลุยอะลุยได้พี่แต่ห้ามดับ ถ้าดับปุ๊บแล้วกดสตาร์ทอะเข้าแน่นอนแต่ถ้าพี่ขี่ผ่านไปอะถ้าไม่ดับอะไม่เข้า
ครับ
มันจะไม่ดูด แต่ถ้าพี่ไม่แต่พี่ลงไปแอ่งใช่ไหมแล้วดับ
ดีขึ้น ครับ มัน
แล้วกดสตาร์ทนะ
สักพักหนึ่ง
มันดับเองเลยนะ
คือ พอมาดับแต่ผมยังไม่สตาร์ทเอาขึ้นมาข้างบนก่อน
ไม่เข้าไม่เข้ารอดรอดพี่
รอดตัวไป
เดียวพอ
ฮะ
จะ
ครั้งเดียวเหรอ
ไม่ใช้ชีวิตเสี่ยงๆแบบนี้
ไม่เอาอะไรใช่ไหม
ลาพอเลย
เฮ้ย ก่อนเราเที่ยวนะ
พอก่อน
พอก่อนได้ไหม
คราวหน้าต้องเป็น CRF ไม่ก็ทวิตแอฟริกาไปอ่ะ
อ๋อ
อันปลอดภัยหน่อย
ต้องไปเบิกตังค์ก่อนเนี่ยเอาคนที่บ้าน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ